สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอฟ ดี บอลไทย คลิปนี้เรามาอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยกัน ก่อนที่จะไปรับชมในคลิป เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามผ่านทางช่องทาง YouTube นี้ รวมถึง Facebook Fanpage เอฟ ดี บอลไทยในชื่อเดียวกัน ตอนนี้นั้นผมกำลังอัปเดตข่าวสาร วงการฟุตบอลไทยทั้งตลาดซื้อขายนักเตะรวมถึงความเคลื่อนไหวของทีมชาติ ผ่านทาง Facebook Fanpage ก็อย่าลืมไปติดตามไปให้กำลังใจผมได้นะครับผม เรามาเริ่มกันที่ข่าวสารของทีมชาติไทยกันก่อน เมื่อวานนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ ฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เดินทางกลับถึงประเทศไทยหลังเสร็จสิ้นภารกิจการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ที่กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย การแข่งขันรายการดังกล่าว ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม จบด้วยการเป็นอันดับที่สามของรายการนี้ ด้วยการลงเล่นไป สี่ นัด ชนะติมอร์เลสเต สี่ ประตูต่อศูนย์ เสมอเมียนมา ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ แพ้จุดโทษอินโดนีเซียสกอร์รวม เจ็ด ประตูต่อแปด และเอาชนะฟิลิปปินส์ สาม ประตูต่อหนึ่ง หลังเดินทางถึงประเทศไทย โค้ชวัง ธวัชชัยดรงค์อ่องตระกูล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ได้กล่าวสัมภาษณ์ว่า ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณน้องๆนักกีฬาทุกคนที่ร่วมกันทำการแข่งขันในรายการนี้ ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่านี่คืองานแรกของพี่ ซึ่งตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ก็ได้เรียนรู้และรู้จักนักกีฬาทุกคน ก็ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ดี ยอมรับว่าน่าเสียดายที่เราไม่สามารถไปถึงเป้าหมาย อย่างการเป็นแชมป์ในรายการนี้ อย่างที่เราต้องการเอาไว้ แต่แน่นอนว่าหลังจากนี้ยังมีทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกในช่วงเดือนกันยายน รวมถึงศึกซีเกมในช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะมีนักเตะบางคนที่ติดเข้ามา หรือบางคนที่หลุดหายไป ก็อยากให้ทุกคนพยายามทำงานหนัก โดยเฉพาะยามที่อยู่กับสโมสร เพื่อคว้าโอกาสลงสนามให้ได้มากที่สุด พยายามรักษาร่างกาย ทำผลงานให้ดี เพื่อให้ได้โอกาสมาติดทีมชาติไทยอีกครั้ง ส่วนคนที่ไม่ได้รับการคัดเลือกในรายการต่อไป ก็อยากให้พยายามทำงานหนักต่อไป เพราะทางทีมงานสตาฟทุกคนก็จะพยายามหาข้อมูล และดูฟอร์มการเล่นของทุกคน เพื่อเลือกมาช่วยทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม โดยสำหรับโปรแกรมต่อไปของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม คือการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือก ที่อยู่ร่วมสายกับมาเลเซีย เลบานอน และมองโกเลียในกลุ่ม F ซึ่งจะแข่งขันระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเก้า กันยายน โดยโปรแกรมการแข่งขันนั้น matchday แรกเราจะพบกับมองโกเลีย ในวันที่ สาม กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที matchday ที่สอง พบกับเลบานอน ในวันที่ หก กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็ matchday สุดท้ายพบกับทีมชาติมาเลเซีย ในวันที่ เก้า กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยทัวร์นาเมนต์นี้นั้นทั้ง สาม เกมจะแข่งขันกันที่ บี จี Stadium ทั้ง สาม นัดเลยต่อมาเรามาอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลหญิงกันบ้าง เมื่อวานนี้ณ ไดนามิกฟุตบอลแคมป์จังหวัดสมุทรปราการ ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขัน ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า หรือว่าอาเซียน Women เอ็ม เอส ไอ จี Charity Cup สองพัน ยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ หกถึงสิบเก้า สิงหาคม ณ เมืองไฮฟองประเทศเวียดนาม รายการดังกล่าวฟุตบอลหญิงไทยนั้นอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับเวียดนามเจ้าภาพ อินโดนีเซียและกัมพูชา โดยจะนำทีมแชมป์และรองแชมป์กลุ่มของทั้งสองกลุ่ม ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ การฝึกซ้อมครั้งนี้ ฟุโตชิ อิเคดะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่น เน้นไปที่การฟื้นฟูสภาพร่างกาย หลังจากฝึกซ้อมกันมาอย่างหนักในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที ก่อนการฝึกซ้อม ยูเลียเกิร์นิง กองกลางลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ จากสโมสรวาซาร์เอสซี ให้สัมภาษณ์ก่อนการฝึกซ้อมว่า ตอนนี้ทุกคนมีการปรับตัวให้เข้ากับวิธีการเล่นของโค้ช และทำความเข้าใจในระบบแท็กติกให้ดีขึ้น มีการสื่อสารกันที่มากขึ้น ทุกคนน่าจะพร้อมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว หนูรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากที่ได้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรก ที่ผ่านมาการซ้อมกับทีมสัปดาห์แรกค่อนข้างหนักหน่อย แต่ทุกคนในทีมอดทนและสู้ไปด้วยกัน ทุกคนในทีมสนิทกันดี มีความน่ารักและช่วยกันได้ดี พยายามเข้าใจกับแท็กติกและความหมายที่โค้ชบอกให้พวกเราเล่น จนสามารถทำออกมาได้ดี ประสบการณ์จากต่างประเทศของหนู หวังที่จะนำมาช่วยทีมในเรื่องของการคิดเร็วทำเร็ว ส่วนตัวสนิทกับทุกคนในทีม เพราะหลายๆคนมาจาก ยู ยี่สิบ ซึ่งเรารู้จักกันมาก่อน แต่กับพี่ๆทุกคนสนิทเหมือนกัน หนูคิดว่าตัวเองยังมีหลายๆอย่างที่ต้องปรับและอยากที่จะพัฒนาขึ้น ทั้งการเล่นให้รวดเร็วขึ้น และพยายามแข็งแรงให้เท่ากับพี่ๆ ทุกคนมีความพร้อมที่ดีและฝึกซ้อมกันได้อย่างดีมากๆ เพราะฉะนั้นหนูคิดว่าทุกคนพร้อมกับการไปเล่นชิงแชมป์อาเซียนที่เวียดนาม โดยสำหรับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะจะเก็บตัวฝึกซ้อมที่เดมิกฟุตบอลแคมป์จังหวัดสมุทรปราการ จนถึงวันที่ สอง สิงหาคม และมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง สอง นัด ก่อนจะมีการคัดเลือกนักกีฬาให้เหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้าย เพื่อออกเดินทางไปประเทศเวียดนามในวันที่ สาม สิงหาคมต่อไป สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนั้น แมตช์เดย์แรก จะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ หก สิงหาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที แมตช์เดย์ที่สอง จะพบกับทีมชาติกัมพูชาในวันที่ เก้า สิงหาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และแมตช์เดย์ที่สาม จะพบกับเจ้าภาพเวียดนามในวันที่ สิบสอง สิงหาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ต่อมาเรามาอัปเดตน้องๆชบาแก้วชุดเล็กกันบ้าง เมื่อวานนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศรายชื่อ ยี่สิบแปด นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี เก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ที่เมืองสุรากาตาประเทศอินโดนีเซีย ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคมสำหรับชบาแก้วชุดนี้นั้นภายใต้การคุมทีมของโค้ชมิมธิดารัตน์วิวาสุขุหัวหน้าผู้ฝึกสอนโดยรายชื่อ ยี่สิบแปด นักเตะประกอบด้วยผู้รักษาประตูก็จะมีดีนาร่ากอเดมจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชเปมิกาศรีอ่อนจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางพิมรพัฒน์อี้วงจากโรงเรียนราชวินิตบางเขนและพานิดาภูชื่นศรีจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครมาที่กองหลังก็จะมีอาริสาแต้มสกุลจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีมนทิดานุ่มนวลจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชอาทิตยาหนูทองจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชสุรชาธนวัฒน์จากโรงเรียนเซนหลุยส์ฉะเชิงเทราขวัญชนกบุตรงามจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบุรีราชดรุณวิทยา บุญญพรสนศรีจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบุรีราชดรุณวิทยา วิเวียนชนิชาดีเทอร์จากสโมสร ที เอส จี ฮอฟเฟนไฮม์มาที่กองกลางก็จะมีอภิชยานครศรีจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น ภัทรมนแสงตาจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี พัชราตรงติ้มจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี อัญชิสาหอมตะโกจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี ธิดาหวันวังชิ้นจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปาง วาลิถาจันยาจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปาง ธัญพรสุทธสนจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ กนกพรวันทองจากโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา กิติมาเกตทองจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร ยาดาวดีสนน้อยจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร ภัทรวีบุญมาล่าจาก แอชคอต อินเตอร์เนชั่นแนลสคูล และชาลอตสิทธิประสงค์แอลลารีจากสโมสรเวสเทิร์นซิดนีย์แวนเดอร์เลอร์ เอฟ ซี มาที่กองหน้าก็จะมีวรันทรพงโคกศรีจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี กันทพรรักรอดจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช ณัฐธิดาธิรพิกะจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช สุนิสาปทุมวันจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปาง และคนสุดท้ายคือกวินธิดากิขุนทศจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพลพนิชการทั้งนี้นักกีฬาที่มีรายชื่อดังกล่าวจะเดินทางมารายงานตัวณอาคาร เอฟ เอ Thailand ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกา ก่อนเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่พัฒนาสปอร์ตคลับจังหวัดชลบุรี จนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม และจะมีการคัดเลือกนักกีฬาให้เหลือ ยี่สิบสาม คน ก่อนออกเดินทางไปประเทศอินโดนีเซียต่อไป สำหรับการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ทัชบาแก้ว ยู สิบหก อยู่กลุ่ม ซี ร่วมกับสิงคโปร์และออสเตรเลีย โดยโปรแกรมการแข่งขันนั้น matchday แรกเราจะพบกับออสเตรเลีย ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที และ matchday ที่สอง จะพบกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยทั้งสองคู่นั้นแข่งขันกันที่สนามศรีเวดารีสเตเดียมที่ประเทศอินโดนีเซีย ต่อมาเรามาอัปเดตข่าวสารตลาดซื้อขายนักเตะประจำวันกันบ้าง เรามาเริ่มทีมสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี กันก่อน พวกเขาประกาศยืนยันคว้าตัวลูคัสคอสตาดาซินวา ปีกชาวบราซิลจากสโมสรวอตาเลดอนดาฟุตบอลคลูบในศึกเซเรบีบราซิลมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการ ในฐานะผู้เล่นโควต้ารายที่ เจ็ด ของทีม สำหรับสู้ศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก โดยแนวรุกวัย สามสิบเอ็ด ปีตอบรับข้อเสนอสิงห์เจ้าท่าไปที่เรียบร้อย เหลือเพียงขั้นตอนเดินทางมาตรวจร่างกายก่อนเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับสโมสรต่อไป ภายในวันที่ สาม สิงหาคม สำหรับลูคัสคอสตาดาซินวา ตัดสินใจย้ายออกมาค้าแข้งนอกประเทศครั้งแรก หลังก่อนหน้านี้โลดแล่นอยู่ในบ้านเกิดมาโดยตลอด ผ่านการลงเล่นกับหลายทีมในศึกเซเรบราซิล มาแล้วกับหลายสโมสร เริ่มตั้งแต่คอริทิบ้าฟุตบอลคลับ ชาเปโคเอนเซ่ คลับโดเมโล เกมิโอ โนโวลิซอนติโน เอ บี ซี ฟุตบอลคลูบ และล่าสุดกับสโมสรโวตาเลดอนดาฟุตบอลคลูบ ซึ่งทำผลงานลงสนามไปทั้งหมด สิบเจ็ด นัดทำไป หนึ่ง ประตู เขานั้นเป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้ทั้งปีกขวาและปีกซ้าย รวมถึงกองกลางตัวรุกได้ด้วย จุดเด่นของเขาคือมีความเร็วและความคล่องตัว สามารถกระชากลากเลื้อยดวลหนึ่งต่อหนึ่งได้ดี มีการครอสบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ดี และเขานั้นสามารถอ่านเกมดักบอลคู่ต่อสู้ได้ มักจะวิ่งเข้าไปเพสแย่งบอลจากกองหลัง หรือชิงเหลี่ยมแย่งบอลจากแดนบนเอาบอลไปทำประตูได้อยู่บ่อยครั้งต่อมาเรามาอัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะของทีมในไทยลีกสองกันบ้าง มาเริ่มกันที่ทีมที่เพิ่งตกชั้นลงมาอย่างทีมนครปฐมยูไนเต็ด พวกเขาคว้าตัวฮาฟิตนิฮาฟิล หะยีอาซาน กองกลางเชิงสูงจากทีมพลังการ เอฟ ซี มาร่วมทีมลุยศึกฟุตบอลไทยลีกสอง เจ้าตัวนั้นเคยค้าแข้งอยู่กับอุบลยูไนเต็ด นารายยูไนเต็ด ระนองยูไนเต็ด สุโขทัย เอฟ ซี เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ปัตตานี เอฟ ซี และพลังการ เอฟ ซี ฤดูกาลที่แล้วนั้นลงสนามไป สิบสี่ นัดให้กับทัพม้าเหล็ก และพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งได้สำเร็จต่อมามาที่ทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีกสองอย่างทีมสงขลา เอฟ ซี กันบ้าง พวกเขาประกาศคว้าตัวเกโกรีโรชาเมนเดสดาซินวา กองหน้าร่างใหญ่ชาวบราซิล สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร จากทีมเซาเทิร์นทีมลีกสูงสุดของฮ่องกง โดยเจ้าตัวนั้นได้มาค้าแข้งมาหลายต่อหลายสโมสร ไม่ว่าจะเป็นสโมสรอย่างทีมบ้านเกิด อาทิเช่น นาซิอองนาว เอส พี ริโอบานโก พี อาร์ แม้กระทั่งลีกมาเลเซียกับแกรันตันยูไนเต็ด ก่อนที่เขานั้นจะไปค้าแข้งอยู่กับทีมในฮ่องกงอย่างทีมเซาเทิร์นและโชว์ฟอร์มโหดได้ เอ็ม วี พี ฮ่องกงพรีเมียร์ลีกมาครองอีกด้วย ต่อมามาที่ทีมนครศรียูไนเต็ดกันบ้าง พวกเขาประกาศคว้าตัว อีวานโคโช กองหน้าดาวรุ่งชาวออสเตรเลียสู่ทัพมังกรแดนใต้อย่างเป็นทางการ โดยเจ้าตัวนั้นเป็นแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี สัญชาติออสเตรเลีย และเป็นหนึ่งใน Promising Young Talent in European Soccer ที่ได้รับการจับตามองในวงการฟุตบอลยุโรป เขาเคยผ่านการฝึกฝนจากสถาบันฟุตบอลชั้นนำอย่าง Australasian Soccer Academy ซึ่งมีส่วนสำคัญในการปั้นนักเตะดาวรุ่งจากลีกท้องถิ่น ให้ก้าวขึ้นสู่เวที เอ็น พี แอล National Premier League ในออสเตรเลียมาแล้วหลายคน ด้วยจุดเด่นด้านความสามารถในการจบสกอร์ พลังในการเข้าปะทะ และความมุ่งมั่นทุ่มเทในสนาม ทำให้เขานั้นเป็นกองหน้าที่มีศักยภาพ พร้อมเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งและสร้างมิติใหม่ให้กับเกมรุกของนครศรียูไนเต็ดอย่างแน่นอนต่อมามาที่ทีมโปลิศเทโร เอฟ ซี กันบ้าง พวกเขาเสริมสามดาวรุ่งอย่างเจ้าโฟ เดชฤทธิ์ โชติชุติไพศาล เจ้านิว อภิชน ไกลยวงศ์ และเจ้าแฟรงค์ วชิรวุฒิแสนเจ๊ก เข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการ โดยเจ้าโฟนั้นมิดฟิลด์ฮาร์ดแมนวัย ยี่สิบ ปี ผลผลิตจากคลองโคนอะคาเดมี่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับเจ้าเกตสพลและเจ้าเติ้ลศิรวัตรผ่านเวทีฟุตบอลระดับอาชีพมาแล้วกับนนทบุรียูไนเต็ดและสมุทรสงครามซิตี้ก่อนจะเข้ามาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมในแดนกลางและต่อมาคือเจ้านิวมิดฟิลด์ตัวรับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตรกับสไตล์การเล่นฟุตบอลแบบคลาสสิกนิ่งสุขุมเฉลียวฉลาดพร้อมถูกสร้างให้เป็นบุสเกตเมืองไทยในอนาคตส่วนรายสุดท้ายคือเจ้าแฟรงค์แบ็กซ้ายวัย สิบแปด ปีอดีตดาวเด่นฟุตบอลขาสั้นดีกรีกัปตันทีมโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมากับการเข้ามาเติมเต็มเกมรับฝั่งซ้ายของทีมฤดูกาลนี้ด้วยสัญญายืมตัวจาก บีจีปทุมยูไนเต็ดมาที่ทีมสุดท้ายอย่างทีมนกใหญ่พิฆาตชัยนาทฮอร์นบิลพวกเขาประกาศคว้าตัวเจ้าเซฟกุณทีสิทธิเลิศจันยาสาประตูวัย ยี่สิบสอง ปีเข้ามาเฝ้าเสาให้กับทีมในการลุยศึกไทยที่สองฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก โดยเจ้าเซฟนั้นปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตรโดยเจ้าตัวนั้นจบม.ปลายจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ก่อนจะเล่นอาชีพให้ทีมอัสสัมชัญยูไนเต็ดในศึกไทยลีกสามและออกไปหาประสบการณ์ในต่างแดนที่ประเทศฝรั่งเศสระยะเวลา สาม ปีเต็มโดยลงเล่นในลีกของฝรั่งเศสเล่นให้กับทีม อาร์ ซี โลแบ็กซ์ สอง ปีและเล่นให้กับทีม ยู เอส ตูโคอิง หนึ่ง ปีก่อนจะบินกลับมาเมืองไทยและเป็นชัยนาทฮอร์นบิลที่ได้ตัวเขามาร่วมทัพในปีนี้และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารตลาดซื้อขายนักเตะในวงการฟุตบอลไทยในรอบวันที่ผ่านมาสำหรับในวันพรุ่งนี้นั้นจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตบ้างก็สามารถติดตามได้ในช่วงเช้ามืดในแต่ละวันได้เลยนะครับผมเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมทีนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ